ยินดีต้อนรับสู่ Twins poker ตอนนี้อยู่กับ Challenge KKpoker 1 month Challenge กันนะครับ โดยกฎมีอยู่ว่า 1 เราจะเล่นเป็นระยะเวลา 1 เดือน 2 เราจะเล่นโหมด Flash Game 10 NL นะครับ 3 1 buy in เท่ากับ 10 ดอลลาร์หรือ 100 BB 4 เราจะเติมชิปให้เป็น 10 ดอลลาร์ตลอดหรือว่า 100 BB นะครับ และ 5 เราจะเล่นเป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงต่อวัน หรือจนกว่าเราจะเสีย2 buy in หรือ 20 ดอลลาร์กันนะครับ
เข้าสู่วันที่ 9 ครับผม
มากันที่ hand แรกครับผม Pocket แหม่มจากตำแหน่ง Small Blind ไพ่ดีนะครับ ขอให้มีคน bet นะครับ จะได้ re-raise โอเคครับ UTG เปิดมาครับ แต่ UTG เปิดมาจะน่ากลัวหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรา raise ไปครับผม call มาสองคน โอ้โห แล้ว king ตก และสีไม่เข้าทางเราด้วย ถ้ามีคน bet เราก็ต้องหมอบครับผม หมอบครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เมื่อกี้เขามีอะไรกัน โอ้โห ลุ้น flush สองคนแล้ว flush ติดนะครับ ดีนะครับที่หมอบแต่ว่าไพ่พวกนี้ตาม 1.2 ด้วย โอเคครับ ยอมไปนะครับ hand ต่อไปครับผม Pocket 10 ตรงนี้สองคน ตรงนี้เราจะ bet หนักๆนะครับ ให้เขาหมอบเลย เราจะเอาแค่นี้ครับ 0.6 เอามีคน call มาหนึ่งนะครับ 10 ไม่ 10 แต่ว่าเรา overpair ครับผม ตรงนี้ overpair ครับ ยิงไปเลยครับ 2-3 โอ้โห snap call นะครับ งั้นก็แต่จังหวะนี้เหลือน้อยแล้วครับ เรายังไงก็ไปครับ ชิปเขาก็น้อยแล้ว เราก็ overpair ด้วยครับ เขาห้าคงไม่ตามครับ call นะครับ เอแหม่มสวยครับ ได้มา hand ต่อไปครับผม Pocket Jack จากตำแหน่ง UTG หมอบ Small blind re-raise กลับมา ตรงนี้เขา stack น้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ต้อง all in ครับผมไม่ว่าจะยังไง ตรงนี้ครับขอแค่เขาไม่ flush ไม่ king โอกาส flush น่าจะน้อยครับ ยังไงก็เล่นครับผม เราคู่แจ็คเพียงพอครับผม พาเขา all in โอ้คิดนานนี้ไม่น่ามีแล้วครับ ไม่น่ามี king ครับ โอเคครับเรานำนะครับ โอ้ flush ตก โดนไปแต่ไม่เป็นไรครับ โดนไปน้อย hand ต่อไปครับ 10 King off suit ตรงนี้เรามี gutshot แล้วนะครับ เขาเช็คมา เขาเช็คมาตรงนี้แล้วก็ bet เลยครับ เราจะบอกเรามีแมปนะครับ โอเคครับได้มา มากันที่ hand ต่อไปครับ 90 suit ตรงนี้ bet มา 0.2 ตรงนี้เรา เลือกที่จะ re-raise นะครับ ถ้าจะเข้าไปเล่น แล้วก็ 10 ตกครับผม เรา top pair นะครับ จังหวะนี้ โอ้โห 10 ตกอีกใบครับ bet หยอดไปครับผม เขา call มานะครับ ตรงนี้เราก็กลัวเขาจะ flush เหมือนกันนะครับ เราก็เลยจะ block bet ครับด้วย1ตรงนี้ถ้าเขา re-raise มาเราจะหมอบนะครับโอเคครับ ตามที่บอกนะครับ ถ้าตรงนี้เขา raise มาเราก็จะหมอบนะครับ แต่ hand นี้ผมกดผิดครับผม เผลอไปกด call ครับ เรียบร้อยครับ ตามที่คิดครับ flush พลาดนะครับ กดผิดเองนะครับ hand ต่อไปครับ AJ off ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เขา stack น้อยแล้วครับ ครับ ไม่ว่าจะออกอะไรเราก็พาเขา all in เลยครับ เรา two over ด้วยครับผม ให้เขาพอดีนะครับ 1.06 ครับนำนะครับ โอ้9ตกนะครับ เรียบร้อยโดนอีกแล้ว นำก่อนโดนตลอดครับ hand ต่อไปครับผม A แหม่ม suit จากตำแหน่ง Big Blind มีคน limp เข้ามานะครับ ตรงนี้เรา re-raise กลับครับ ไม่ให้ limp ครับ ตรงนี้เรามี flush draw แล้วนะครับ แต่ก็บอร์ดอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ไม่กลัวครับ เราจะ2-3 pot ครับ ถ้าเขามี10เขาก็ตามมาครับ แบบนี้ เขา flush draw เขาก็ตามมาเหมือนกันครับ ตรงนี้เลือกที่จะเช็คไปนะครับ เขา bet มาหนักนะครับ bet หนักตรงนี้ เขาเหมือนอยากไล่มากกว่านะครับ ผมจะเลือกตามไปนะครับ ผมอ่านว่าเขา flush draw ดำไม่ก็10นะครับ โอเคครับได้มา มาแล้วครับ pocket A ครั้งแรกของวันครับผม ดีมากครับ มีคน re-raise มาตรงนี้เราพร้อมยัดนะครับผม จัดไปคูณ4ครับ มา raise มาได้ พร้อมรับครับผม พร้อมยัด all in call ก็ได้ โอเค call มาครับ โอเคครับ ตรงนี้เราดีนะครับ เราขอให้เขามี king นะครับ ต่อจังหวะนี้ มี king แล้วก็พ็อกแหม่มก็ได้ครับ ขอแค่ไม่ pocket king ครับ Call มาแล้วครับ โอเคครับ จังหวะนี้ยังไงก็ต้องยัด all in แล้วครับ โอ้โห call โอ้ เรียบร้อยครับ A King เราได้นะครับ สวยงามครับผม มากันที่ hand ต่อไปครับผม A King off จากตำแหน่ง button เรา re-raise ครับ เขาคิดนะครับ แล้วก็เลือกที่จะ call มา โอเค ตรงนี้เรา top pair top kicker ครับผม มี gutshot jack ด้วยครับ ไล่ก่อนนะครับ โอเคครับ ได้มา hand ต่อไปครับ A แหม่มจากตำแหน่ง button เปิดไปครับ ปลักซ่า เสือน้อยว่าไง เสือ call มาครับ ตรงนี้ ถ้าเขา bet มาก็หมอบครับผม โอเคครับ เขา bet มาก็หมอบครับ ตรงนี้นะครับ A King off จากตำแหน่ง cut off ครับ เปิดไป หมอบ2 Big Blind call มา ตรงนี้เรา two over นะครับ เขาเช็คมา ตรงนี้เราก็เช็คไปรอบหนึ่งครับ 9 ตกนะครับ เขา bet มา โอเค เราหมอบครับผม เล่นง่ายๆครับ hand ต่อไปครับ A10 suit เปิดไปที่ 0.3 Cut off Cut off หมอบ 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 เหลือ Big Blind นะครับ Big Blind Protect นะครับ ตรงนี้เรามี flush draw นะครับ ยิงครับผม ไม่มีเขาหมอบครับ โอเคครับ Hand ต่อไปครับ A10 suit จากตำแหน่ง Button หมอบหมด ตรงนี้เราเปิดครับ 0.3 คนหลังเราสองคน Deep Stack นะครับ เราจะเล่นอย่างระมัดระวังนะครับ เพื่อที่จะกินชิปเขาให้ได้มากที่สุด call มาสองคนครับ ตรงนี้เราติด top pair นะครับ แต่บอร์ดอันตรายครับผม แต่บอร์ด three way ครับ เราจะพยายามไล่คนให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้เขาไม่ลุ้นเข้ามา ตรงนี้เราจะยิงไล่คนนะครับ0 2.3 pot 0.6 ครับ อยากเหลือเป็น 2 คนเดียวครับ โอเคครับ เหลือ 2 คนแล้วครับ ตรงนี้เขามีแจ็คเขาก็ตามนะครับ มี 7เขาก็ตามนะครับ แต่ผมคิดว่าเขามีแจ็คไม่ก็ flush draw แล้วครับ เขาเลือกที่จะ call ตรงนี้ถ้าเขาเช็คเราก็จะ bet ไปเบาๆนะครับ เผื่อเรียก value จากอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่ได้ 10 10 king 10 jack อะไรอย่างงี้ 10แหม่มอะโอเค call มาได้ไปครับ Hand ต่อไปครับแหม่ม king จากตำแหน่ง small blind cut off เปิดมาครับ ตรงนี้ความจริงหมอบไปเลยก็ได้นะครับ แต่เราเลือกที่จะ re-raise กลับไป 4 เท่าเป็น 1.2 ครับ cut off คิดหนักครับ แล้วก็ call มา ตรงนี้เราไม่ติดนะครับ แต่ two over ตำแหน่งเราไม่ดีครับ น่าจะต้องยอมครับผมถ้าเขา bet โอเคครับ bet มาหนักยอมครับ และมากันที่ hand สุดท้ายนะครับ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ได้ pocket A ครับผม จากตำแหน่ง button เราเปิดไปครับ 0.3 call มา 1 โอเค สวยนะครับ บอร์ด ยิงไป 2.3 ครับ call มาครับ ขอให้พวกลุ้น flush ตามมาครับ แบบนี้ ขอแค่มี 5 ครับ A5 อะไรอย่างนี้อย่านะครับ bet ไปต่อครับ 1 ยังตามมาครับ ตรงนี้ เราชนะหมดยกเว้น 5 นะครับ เขาโอ้โห แบบนี้ไม่เป็นไรครับ call ได้ครับ ผมเชื่อมั่นว่าไม่มี 5 ครับผม บัฟนะครับ จับบัฟเรียบร้อยครับ สวยงามครับ
และจบไปแล้วกับวันที่ 9 นะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นบวก 17.37 ดอลลาร์ รวมแล้วเป็นลบ 21.29 ดอลลาร์ จะกลับมาบวกแล้วนะครับ